สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องดีดนิ้วเทรดเดอร์วันนี้เช้า อังคารที่ 9 กรกฎาคมนะครับผมหลังจากที่ คลิปล่าสุดที่ผมได้ทำการลงไว้ว่าเฮ้ยไอช่วงแถวราคาเนี่ยแถว239เนี่ยถึง234เนี่ยมันมีโอกาส ที่ราคาเนี่ยจะเกิดการพักตัวหรือเกิดการย่อตัวเกิดขึ้นมุมมองไปแอบส่วนตัวของผมก็เลย อาจจะมารอหาจังหวะดัก S เอา ซึ่ง การที่เราจะหาจังหวะดัก S เนี่ยเราก็ต้องไปรอที่ lower time frame เนี่ยเกิดการ confirmation ในการเปลี่ยนทิศจากเทรนขาขึ้นกลายเป็นเทรนขาลงก่อนถูกต้องไหมครับเนี่ย แบบเนี้ยครับผมเนี่ยราคา เริ่มเลยครับเกิดการจาก เปลี่ยนพักเทรนเป็นขาขึ้นกลายเป็น ขาลง มีการฟอร์มตัว หรือเกิดการ price action confirm ให้เห็นก่อนเนี่ยครับราคาก็เลยเริ่มทำการพักตัวลงมาซึ่งตอนนี้ถ้าถามว่าแล้วมุมมองภาพใหญ่ตอนเนี้ย มันจะลงได้ถึงไหนหรือ มันเสียทรงแล้วจริงๆหรือเปล่า ถ้ามุมมองภาพใหญ่ผมก็ต้องตอบว่าถ้าภาพใหญ่ตอนเนี้ยยังเรียกว่าไม่ได้เสียทรงครับถ้าเรามาเปิดที่ time frame ไล่ไปทีละ time frame ไปที่ 1H ก่อน 1H ตอนเนี้ย เราเห็นอะไรไหมครับเห็นว่าราคาเริ่มมีการอะไรครับลงมา oversold เริ่มลงมา oversold แล้วแต่ low ก่อนหน้าของ 1H เนี่ยอยู่ไหนครับ low ก่อนหน้ามันอยู่นี่ ดังนั้น แบบเนี้ยยังเรียกว่าไม่ได้เสียทรงนะครับแต่อาจจะเป็นการย่อพักตัวที่ค่อนข้างแรงเฉยๆเพราะว่ามันค้างการลงของหลาย time frame เหมือนแบบมันขึ้นมานานอ่ะ มัน ตึงแขนตึงขามากๆมันเลยอยากที่จะแบบเอ้ยขอพักหน่อยเว้ย ก็เลยเกิดการย่อมาค่อนข้างที่จะ หลายจุดพอสมควรนะครับผมคราวนี้เราไปดู time frame 4H เนี่ยครับ 4H เป็นไงครับ 4H ก็ เหมือนกันครับราคามีการ break high ไปละ แล้วตอนเนี้ยมันเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้วและตอนเนี้ยมันก็จะเริ่มทำการย่อลงมาซึ่ง 4H ตรงเนี้ยมันจะย่อลงมาให้ oversold ชัดๆหรือไม่ย่อก็ได้แต่ในมุมมองส่วนตัวแล้วของผมผมมองว่าแถวโซนเนี้ย มันมีโอกาสที่จะเกิดการดีดสู้ขึ้นไปก่อนอีกสักหนึ่งรอบซึ่งอาจจะเป็นการดีดสู้ของแค่พวก time frame เล็กๆนะครับผมคราวนี้เรามาดูโครงสร้างรายละเอียดกันว่าเฮ้ยแล้วไอ้ 4H เนี่ยตอนเนี้ยมันทำท่าจะลง oversold อ่ะ มันจะลงหรือไม่ลงกันแน่โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันอาจจะเอาลงให้จบก็ได้ ก็คือมันอาจจะลงมาได้อีกหน่อยก็ได้แต่คราวนี้เราต้องไปดูครับว่า แต่โครงสร้างย่อยณตอนเนี้ยเมื่อคืนที่มันเกิดมีการเด้งสู้กลับขึ้นมาหลังจากที่มันลงไปหาที่ราคาแถวๆ2350เนี่ยมันมีการดีดกลับขึ้นมาเนี่ย มันจะกลับตัวจริงๆแล้วหรือเปล่า ถ้ามองตามโครงสร้างตอนนี้คุณก็จะเห็นละ15นาที ทำโครงสร้างเป็นอะไรครับเทรนขาลง ดังนั้นตราบใดก็ตามที่15นาทีไม่สามารถ break high ก่อนหน้าได้ก็คือ2379แถวตรงนี้ครับ แนวโน้มในการที่จะทำให้ time frame 15นาทีเนี่ย ยังคงเป็นฝั่ง bearish หรือตบกลับลงไปอีกหนึ่งรอบก็ มีอยู่นะครับ คราวนี้เราจะมาดูเป้ากันแนวรับ นะครับผม นี่ ตอนเนี้ย ถ้าเกิดมันเลือกที่จะลงไปต่อจริงๆมันจะมีแนวรับถัดไปก็อยู่แถวๆที่เลนจ์ของ2347จนไปถึงช่วง ที่ลึกที่สุดผมขอตีเป็นกล่องไว้ ก็คือแถวนี้ครับ2338ถึงประมาณ2331โดยประมาณ นะครับเดี๋ยวผมขอ ไปลากอีกสัก time frame หนึ่ง อันนี้ขอลากเผื่อไว้ ดูซิว่ามันมีโอกาสไหมถ้า 4H อยากจะลงให้ชัดๆเนี่ย ก็มีนะครับเนี่ย ก็คือตรงแถวแนวรับตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ ดังนั้นแนวรับ ภายในวันเนี้ย ถ้าเกิด15นาทีแบบที่ผมบอก ไม่สามารถที่จะ break high ก่อนหน้าได้หรือเบรกโครงสร้างมันเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นได้เนี่ย ก็คือต้องทดสอบ high เนี่ยไอ้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยราคาก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับลงมาอีกหนึ่งรอบครับ ตอนมันย้อนกลับมาถ้าคุณกลัวว่าเฮ้ย มันจะ จบ แค่นี้แหละก็คือเหมือนแบบเฮ้ยมันจะแบบ เลือกเทรนขาลงแล้วเริ่มมายก low ตรงนี้แล้วเริ่มที่จะเปลี่ยนเทรนงั้นถ้าคุณอยากจะพิจารณาการหาจังหวะเปิด short คุณก็เลือกที่จะแบ่งปิดแถวๆนี้ก่อนก็ได้ ถ้าคุณกลัวว่าเฮ้ยกลัวแม่งไม่ลงมาหาเป้านี้ต่อวะ คุณก็แบ่งปิดแล้วที่เหลือลุ้นเดิมพันต่อก็ได้และในขณะเดียวกัน แถวโซนเนี่ยครับ เนี่ยก็คือตั้งแต่โซนเนี่ย มันก็เป็นจุดในการพิจารณาในการที่จะ หาจังหวะ L กลับขึ้นไปนั่นเองเพราะภาพใหญ่ ที่มันใหญ่กว่ารายนาทีที่มันวิ่งลงมาอยู่แบบเนี้ยรายนาที ภาพใหญ่กว่า มันยังคงเป็นทิศในฝั่ง bullish อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขีดเส้นให้ดู น่าจะเห็นชัดกว่านี้ เนี่ยต่อให้อันเนี่ย ขอยกตัวอย่างครับเนี่ยสมมุติ อ่ะลงมาลึกสุดเลย2331แต่ไอโครงสร้างย่อยของมันอ่ะผมขอขีดแทนแล้วกัน 15M เนี่ย แม้มันเป็นขาลงก็จริงแต่มันเป็นขาลงในโครงสร้างหลักครับ เอ้ยจะพูดว่าไงเป็นขาลงย่อยในโครงสร้างหลักที่ยังคงเป็นทิศในฝั่งขาขึ้นก็คือไอ้เส้นสีแดงเนี่ยครับดังนั้น เราต้องดูดีๆว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะหาจังหวะเล่นน่ะมันมีโอกาสลุ้นลงไปต่อไหมหรือควรมาเริ่ม bias กับทิศฝั่งหน้าเล่นขึ้นแล้วอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตในการที่จะทำให้คุณเอาไปใช้ในการพิจารณาในการตัดสินใจในการเล่นในแนวทางของคุณได้นะครับผม แต่โดยส่วนตัวแล้วถ้าให้ผมสรุปเลยก็คือภาพใหญ่เนี่ยผมยังมองว่ายังไงก็ตามแต่1ชั่วโมงมันยังคงค้างดีดอีก1รอบอยู่ดีค้างดีดก็คือเนี่ยตอนเนี้ยมันเกิดการย่อพักตัวลงมามันคงเกิดการค้างดีดอีก1รอบแน่ๆก็คือสโตต้องขึ้นไปโอบอสอีก1รอบแน่ๆ 100% แต่คราวเนี้ย ความยากของการเล่น Forex ก็คือมันจะดีดตรงไหนนี่แหละคำว่าจะดีดตรงไหนก็คือ มันจะดีดแนวรับไหนนี่แหละ จะดีดตรงไหนหมายถึงแนวรับไหนนะครับ ก็รอ price action ของ lower time frame เกิดการ confirmation ก่อน นะครับผม